กองบังคับการตำรวจทางหลวงเจ้าที่ตำรวจทางหลวงร่วมกันดำเนินการช่วยติดตามรถบรรทุกขนส่งพร้อมสินค้าถูกโจรกรรม สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าที่ตำรวจสถานีทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงนครปฐมได้รับแจ้งจากสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ว่ามีเหตุโจรกรรมรถบรรทุกหกล้อมาจากพื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยาโดยจากการสอบถามผู้แจ้งทราบว่าผู้ก่อเหตุโจรกรรมเป็นพนักงานขับรถส่งของให้กับทางบริษัทของผู้แจ้งโดยผู้แจ้งเหตุเชื่อว่าพนักงานขับรถส่งของได้ขโมยสินค้าที่อยู่บนรถไปขายและกำลังขับรถหลบหนีออกนอกเส้นทางทางเจ้าที่ตำรวจจึงได้ดำเนินการตรวจสอบ จี พี เอส จนพบว่ารถคันดังกล่าวได้ขับออกนอกเส้นทางห่างจากจังหวัดอยุธยาเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครจึงสั่งการให้รถวิทยุตรวจการในเขตรับผิดชอบและขอบเขตใกล้เคียงออกติดตามค้นหารถคันดังกล่าวจนกระทั่งต่อมาพบรถคันดังกล่าวจอดอยู่ในโกดังของบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าไปตรวจสอบ โดยเมื่อไปถึงลานจอดรถของโกดังเจ้าที่ตำรวจทางหลวงพบรถบรรทุกหกล้อคันที่ถูกโจรกรรมมาจอดปะปนอยู่กับรถขนส่งภายในลานจอดแต่ไม่พบตัวผู้ก่อเหตุแต่อย่างใด จากนั้นจึงได้ประสานไปยังผู้แจ้งว่าพบรถคันดังกล่าวแล้วให้เดินทางมาตรวจรับทรัพย์สินและรวบรวมพยานหลักฐานเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.บางปะอินเพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไป
อ๋อแล้วพี่ติดตามมายังไงครับ
ตอนแรกให้สามีโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ประสานงานให้
ยินดีที่พี่ได้รถคืนนะครับถ้าพี่มีปัญหาอะไรก็ติดต่อหนึ่งเก้าหนึ่ง
ค่ะขอบคุณมาก